สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับปลาหมึก นี่ อี พี ยี่สิบห้า เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับแมว นอนกันอยู่หน้าประตูมีของมาฝากด้วยครับ คุณจะรับไหม จะรับไหมอ่ะ สวมใส่รองเท้าให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปในหลังบ้าน สวัสดี ฮะ อ๋อ มันน่าจะบอกว่ามันน่าอยากกินปลาหมึก อ่า นี่ นี่นี่ นี่ไง อยู่นี่ไง ไม่เห็นเหรอ เนี่ย ว้าวว้าวว้าว เป็นอัน เนี่ย First wood ไม่ เราจนกว่ามันจะกินปลาหมึกที่อยู่บนพื้น ตึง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  วัด อือฮึ ไม่กินเหรอ อ๋อ อิ่มแล้ว ไปจน อันดึกเลย ไปดีกว่า เฮ้ย มันจะกินไหม มันไม่กินอ่ะอ๋อ โอ๊ย เริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้ว เอาเอากินกินกิน กินเข้าไปแล้ว กินแล้วเหรอ กินกินค่อยๆกินนะ ค่อยๆกิน กินเสร็จแล้ว มาตรงนี้ต่อดีกว่า แล้วเราจะมาดูซิว่ามันจะเดินตามหรือเปล่า อู้ ว้าว มีสีฟรุ้งฟริ้งอยู่ ท่านผู้ชมมาสวัสดีอ่ะ เตอเจอเตอเจอเตอเจอ ตกวันที่กำลังจะตกดิน พร้อมท้องฟ้าที่กำลังจะ มีเมฆเข้ามาหลายตัว คุณพร้อมหรือยัง กับการที่คุณจะเอาปลาหมึก นั่นแหละคือสิ่งที่ คุณน่าจะชอบ Do you like someone else? อ๋อ เรามีทักษะแมวละ ทุกคน เราจะมาฝึกทักษะแมวกัน นี่นะ อาหารโปรดของแมว ปลาหมึก ซึ่งเราจะให้มันไว้ที่สูงๆ แล้วทักษะของแมวจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ผมทำทักษะของมัน นี่นะ ดูดีนะ ผมจะเอามันไว้สูงๆ ไว้ตรงไหนดี ของโปรดนี้ ไว้ตรงไหนดี ฝึกทักฝึกฝึกฝึก ฝึกทักษะแมวแล้วกัน เน่ ไว้ข้างบนนี้ วางไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ นี่ปลาหมึก ดูสิ ดูสิว่าทักษะของแมวของคุณจะเป็นยังไงบ้าง นี่ แม่แมวนอนสบายเลยแหละ ดูสิ ไม่กล้าเอาเหรอ ไปเอามาสิ เขานั่งรออยู่นะ เขานั่งรออยู่นะ เร็วรีบไปเอาสิ น่ะ น่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะแมวมันไม่เห็น เดี๋ยวเราจะมาทำกัน ดูนะ ดูนะ ฉันอ่านนะ เมียว เมียว ดูนะ นี่คือ แมว ดูนี่นะ โอเค วางประมาณนี้ แล้วก็นั่งตรงนี้ แมวของคุณเห็นกลิ่นของขนมหวานหวาน ดูสิว่าถ้าแมวของคุณเห็นเห็นขนมจะรู้สึกยังไง เนี่ยไส้เยิ้ม ดูสิ ไส้เยิ้ม โอเค มันฝึกทักษะได้ ไม่ตัวค่ะมันทำได้หรือเปล่า นี่วางไว้ประมาณตรงนี้ แมวขาวจะทำกินไหม ไหน ซิแมวขาวจะกินหรือเปล่า มันจะยอมกินหรือเปล่านะ โอเค ถ่าย ไปดีกว่า เราต้องถ่ายเก๊กๆ เฮ้ยมากินแล้ว กินแล้ว มาไงค่อยๆกิน ดูสิเริ่มกินแล้ว กินเข้าไปได้อย่างคล่องแคล่ว นั่นแหละเก่ง กินได้เร็วมากๆเลยนะ ลูกพอมีทักษะมากเลยนะ เรียบร้อย quest ทำงานเสร็จแล้วมั้ง โอเค ในที่สุด quest ของเราก็จบสักที อย่างฉากจบ Good Ending เรียบร้อย ผมได้ฉากจบ Good แล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ถ้าผมได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ สำหรับแมวตัวนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เป็นแมวป่ามาจากไหนก็ไม่รู้ ใช่ อืม ป่ะ กลับเข้าบ้านกันดีกว่า Let's go.